สวัสดีครับบอยครับ
มาครับพี่เรายังไม่ผ่าน จุดบริเวณที่เราจะเปิด long นะครับพี่
ใช่ ก็ต้องต้องรอนะ ใคร อยากให้ดูชัวร์ๆหน่อยนะ ก็รอราคาปิดครับ ปิดเหนือ เก้าสองห้า นะ ค่อย follow เปิด long ไป นะครับ ส่วนคนที่มีอ่าขา
อืม
short ค้างอยู่จุด stop ก็คือ เก้าสองห้า เนี่ยนะครับ
อ่า ก็ทีเฟกยังอยู่ short อยู่นะครับส่วน ตัวเลขสำคัญก็คือเก้าสองห้านะครับใค่
ใช
รใครอยู่ short ก็ดูเก้าสองห้าก็ปิดใครรอ long ก็เปิดเก้าสองห้าครับ
ใช่ครับผม ใช่
ได้ครับพี่
ส่วน time frame สั้นๆ หนึ่งชั่วโมงนะฮะ จุดที่เราใช้วัดคือ เก้าสองสอง ครับ นะครับก็คือ
อ่าตอน
อันนี้คือ time frame หนึ่งชั่วโมง
ครับ
อ่า time frame หนึ่งชั่วโมงนะ ใครแบบเอาไวหน่อยนะฮะ ก็เพียงแค่ให้เขายืนเหนือ เก้าร้อยยี่สิบสอง ก็ follow เปิด long ได้เลย
อื
นะครับ
ม
โดยจะมี จุด stop นะฮะที่ อยู่ตรงบริเวณ เก้าหนึ่งเก้า stop ก็คือ เก้าหนึ่งเก้า
เออ
แถวๆนี้นะครับ ส่วนคนที่ มี short อยู่ stop loss ก็คือ เก้าสองสอง นี่แหละครับ
อือหือปริมปริมอยู่ตรงเนี้ยพี่วัดใจกันอยู่ตรงเนี้ย
ครับ ครับ ใช่ครับ
โอเคครับ ไป ทองคำครับพี่
ทองคำช่วงบ่ายๆก็ ร่วงลงมา ครับ
ฝนตก
Dollar Index ปรับตัวขึ้นแข็งค่า นะย่อสองวัน
ใช่ครับ
ย่อสองวัน แล้ววันนี้ไปต่อ เพราะฉะนั้นทองก็ ร่วง ถึงเวลาที่ต้องร่วงบ้างแล้วนะฮะ
อืม
แล้วก็วันนี้เนี่ยเป็นวันแรกเลยนะฮะสำหรับ Time Frame Daily ที่เรา เปิดหน้า short ครับ โดยมี Stop Loss ที่ สองพันหกร้อยหกสิบสาม เหรียญ
สองหกหกสามครับ
ส่วน Time Frame สี่ ชั่วโมง นะก็ต้องบอกว่า short ล่วงหน้ามาก่อน
อืม
ครับ Trend following ของเขา สี่ ชั่วโมง ขา short stop สองหกห้าศูนย์ นะครับ ส่วนการเทรดเล่นสั้น สองหกสองสอง สอง หกสามเจ็ด ตรงนี้ก็คือเป็นโซนในการ short แต่ว่า เอ่อ ตัวเลขเศรษฐกิจวันนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรให้ทอง rebound นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้อง follow ลงไปก่อนเลย
ครับ
โดยมีเป้าหมายทางด้านล่าง สองห้าเก้า สองสองหกศูนย์เจ็ด ครับผม
นี่ โอเคครับ
ถัดไปสำหรับ Silver นะครับ ก็เป็นวันแรกๆเหมือนกันที่เปิดหน้า short stop สามสิบสองเหรียญสิบเก้าเซนต์
สามสิบสองเหรียญสิบเก้าเซนต์ครับ
ถัดไป เอฟ เอ็กซ์ Future ดอลลาร์บาทครับ
เมื่อเช้าเรา
ก็หาลองครับ
ตอบสามสองยังอยู่ที่เดิมสามสองสองเก้าไหมฮะ
ถูกต้องครับ สามสองสองเก้า
อืม
แล้วก็ Trailing Stop สามสามหนึ่งแปด
ครับ
ถัดไป
เย็น
ดอลลาร์เยน ดอลลาร์เยนช่วงบ่ายๆนะฮะ อ่า วกกลับขึ้นมา หา long stop หนึ่งสี่สองจุดหนึ่งห้า
ครับ
ถัดจากดอลลาร์เยน
ยู
ยูโรดอลลาร์ ยูโรดอลลาร์ก็ร่วงต่อครับ เราอยู่ short ครับ stop หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่ Trailing Stop หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์สี่แปด
ครับก็ เอฟ เอ็กซ์ นี่ยังแผนเดิมอยู่
ใช่
ได้ครับบิตคอยอ่ะ
Bitcoin ก็อยู่หน้า short เช่นเดียวกัน stop ของ Bitcoin หกสามห้าหกศูนย์
ครับพี่ ทีนี้มาชุด
ไปต่อ ซิง
single stock ไปทีละตัวได้เลย
สต็อป
อ่ามาใครที่มีชุดของพี่จุ้ยอยู่ชุดชุดรองนะครับพี่ๆอ่า
ใช่ แอดวานวันนี้ก็ โอ้ กลับมาบวกได้
เออแอดวานวันนี้มาดีแอดวานมาดี
ใช
ขยับ่ไหมขยับ trailing stop อะไรไหม
ยังยังยังเดี๋ยวขอตรงนี้ก่อน สองห้าแปด
Stop สองห้าแปดอ่า โอ เอส พีวันนี้
โอ ยี่สิบสอง
อุ้ย โอ เอส พี วันนี้ โอเค ยี่สิบสองบาท
ซี พี ออหกสิบสี่
ซี พีออ ซี พี ออ หกสิบสี่ครับ
บี ซี พี จี เจ็ดบาทห้าสตางค์
ตรงนี้เลยอ่ะ
รอสิ้นวันนะครับ
เอา ดู
รอสิ้นวันครับผม
โอเคครับ บี ซี พี จี ใครมีอยู่นะครับ พี่ๆรอดูสิ้นวันนะ
ปตท สามสิบสาม
ปตทดูได้อยู่
ครับ เอ โอ ที หกสิบสาม
โอ้ได้อยู่
ซี พี เอ็น หกสิบหก
ซี พี เอ็น โอ้สบาย
โฮมโปร สิบบาทสี่สิบ
ครับ
บี เจ ซี ยี่สิบสี่ห้าศูนย์
ยี่สี่ห้าศูนย์
ซี บี จี เจ็ดสิบแปดบาทยี่สิบห้า
ครับ
บี แอล เอ ยี่สิบสองแปดศูนย์
โอ้ถือสบายสบายเออเนี่ยเสียวตัวเนี้ย
พี เอส แอล แปดบาทหกสิบห้า เอส ซี ซี สองสองเก้า
ครับ
บี ซี เอช สิบเจ็ดห้าศูนย์ครับ
อืม ได้ครับ
ครับ
อ่าใครจดไม่ทันแคปหน้าจอไว้ครับพี่ๆครับ นะ ได้เลยครบถ้วนอ่ะมา มีพี่พี่กิฟต์ ฝากดูห่างเสงให้หน่อยสิครับพี่จุ้ย
อังสิง อังสิงไม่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 ดีครับไม่ดีครับ
โอ้
หลุดเอ่อสองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยไม่ดีครับ
อืมอืม
ครับหลุดตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
ใช่ครับ
ครับ
ได้ครับ มีพี่อยากเข้ากราฟเนี่ยขอความคิดเห็นกราฟมาหน่อย
ครับก็ถือต่อไปครับ stop อยู่ที
โอ้ มาขนาดนี้
่ stop ขยับไปที่ห้าสิบแปดบาทห้าสิบ
ห้า stop อ่าพี่จด stop รอไว้ดีกว่านะครับอืมเท่าไหร่ขออีกทีพี่
ห้าสิบแปดห้าศูนย์
ห้าสิบแปด ห้าศูนย์กราฟนะครับ อ่าโอเค มีพี่ถาม น้ำมะพร้าวครับโคโคโค
โคโค่ก็ มีของก็ถือ ไม่มีของอยากซื้อก็ซื้อครับ
อืม volume เบลอเลยนะพี่นะ
ใช่ stop สิบบาทเก้าสิบ
อ่ะจด stop ครับสิบบาทเก้าสิบของโกโกโก้ ซี บี จี ไปยัง ซี บี จี ไปยังพี่
ไปแล้วฮะที่เราอัปเดต Single Stock Future กัน
อ่าโอเค ไอ ที ซี ครับหุ้นอะไรอย่างครับขออภัย
อื ม ไอ ที ซี ในภาพใหญ่ Time Frame Weekly เนี่ย มาเผชิญแนวต้านนะแถวแถวยี่สิบสี่บาท แล้วก็ยังไม่ผ่าน ทีนี้เนี่ย พอมาดู Time Frame Daily ประกอบนะครับ เดี๋ยวให้จุดหนีไปนะ คือณตอนนี้มันมาเผชิญแนวต้านใหญ่ของ
อืม
Weekly แล้วไม่ผ่าน แล้วมันย่อลงมา ทีนี้การย่อลงมาเนี่ย ย่อได้ไหมย่อได้ แต่นะฮะ
ครับ
ไม่ควรหลุด เอ่อ ยี่สิบสามบาทเจ็ดสิบครับ
อืม
ครับ
ได้ครับยี่สามบาทเจ็ดสิบนะครับพี่อ่าช่วยด้วยพี่จุ้ยอินเซ็ตไม่ไรจะผ่านสามบาทสักที
ก็ต้องรอครับผม ต้องรอ
<laughs> สะสมพลังอยู่
นะฮะ stop สองบาทเจ็ดสิบฮะ ก็ ก็ยังได้ลุ้นอยู่ครับ
อ่า
ก็ยังได้ลุ้นอยู่ครับ
ครับผมแลบบิทครับพี่
แล้วปิดก็จุดหนีห้าสิบแปดตังค์ครับ
อืมห้าสิบแปดสตางค์เดลต้าเข้าได้ไหมอยากจะเข้าที่ร้อยเก้าบาทห้าสิบตังค์
ก็ stop ร้อยหกครับ
อืมเอา stop ไปครับพี่ถ้าจะเข้าคอมเซเว่นครับพี่
ออมเซเว่น เออ monthly ก็ยังโอเคอยู่นะ
อืม
นี่ monthly
ครับ
ได้อยู่
อืม
weekly ก็ยังโอเคนะครับ
รอเบรก
ก็มีของก็ถือครับ ไม่มีของอยากจะ follow ตามเข้าไปก็ก็ได้นะ แต่ก็เบาๆหน่อยละกัน เพราะโบไทยสูง stop ยี่สิบสามสี่ศูนย์
อ่าได้ครับอีชิครับพี่
ไม่ได้ยินนานแล้วนะครับเนี่ย
ทำไมมันต่างเยอะขนาดนี้
อีชิ monthly ไม่ค่อยดีนะครับ
อืม
monthly ไม่ดี ไม่ดีตั้งแต่หลุดแถวแถวสิบหกแปดศูนย์
ครับ
สังเกตอันนี้ monthly นะฮะ สังเกตนะฮะ พอหลุดเสร็จปุ๊บเนี่ย เอ่อ พยายามจะ rebound
ไม่ผ่าน
นะฮะ ไอ้จุดที่หลุดมาเนี่ยกลายเป็นแนวต้าน มันก็ไม่ผ่าน
ครับ
เดือนที่แล้วก็ไม่ผ่าน เดือนนี้ก็ เหมือน test ขอ test นะ แต่ถ้าไม่มันไม่ผ่านมันมีโอกาสร่วง
อืม
สำหรับอิชิดูใน time frame weekly ประกอบนะฮะ time frame weekly ต้องบอกว่าไม่สวยนะฮะ คือพยายาม rebound เนี่ยชุดนี้ทั้งชุดเลย แต่มันติดโซนนี้ทั้งโซนเลยครับ
เหมือน ครับพี่
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันไปไม่ผ่านมันก็มีโอกาสที่จะร่วงได้
อืม
อืม เพราะฉะนั้น
ผ่านผ่านไปก่อน
ไม่มีของไม่ซื้อ มีของอยู่เยอะขายครับ
ครับห้าหน้าครับพี่
อันแรกก็ก็ยังต้องทนถือครับผม
อืมตัวต่ำแล้วนะ
อยู่โซนล่างครับ อยู่โซนล่าง
อืม
ใช่
ครับ ไอ วี แอล ครับ
ไอ วี แอล อย่างนี้ฮะถ้าถ้าจะให้ดีเนี่ย
โอ้
รอบนี้เนี่ย ผมผมผมเป็นผมนะ ผมรอยืนเหนือยี่ห้าค่อย follow ครับ
ถ้ามีอยู่อะพี่
ขาย
อ่าฮะ
ไม่เพราะว่า ไอ วี แอล เราแนะเราแนะนำมารอบหนึ่งแล้ว แล้วเราแนะนำขายไปแล้ว
อืม
นึกภาพออกไหมตั้งแต่หลุดเอ่อยี่สิบสี่สามศูนย์เนี่ย
ครับ อืม
เนี่ย พอหลุดยี่สิบสี่สามศูนย์เสร็จปุ๊บเนี่ยเราแนะนำขาย
ครับ
แล้วตอนเนี้ยไม่มีของ
อืม
อืม
ได้ครับพี่ใครไม่มีก็
คือ คืออย่างนี้ฮะ คือถ้า time frame daily เนี่ย
ก็ follow
time frame daily เนี่ย ถ้าเอาตามรอบเป๊ะๆเนี่ยนะตอนนี้เนี่ย คือขาย
ครับ
แต่นะฮะสำหรับคนที่บอกว่า เฮ้ย ฉันมีของค้างอยู่แล้วยังไม่อยากขาย ถามว่าถือได้ไหม ก็ต้องตอบว่าได้ เพราะใน time frame weekly เนี่ย
ก็ อยู่ข้างล่าง
มันยังอยู่โซนล่าง แล้วใน time frame weekly เนี่ย
โอ้ลูก
มันยังไม่เปลี่ยนครับผม ก็คือมันยังเป็นภาพของการ
ครับ ชื่น
เป็นภาพบวกๆแบบนี้ ใช่ แล้วก็ไอ้สอง week เนี่ย มันเป็นสอง week ที่ย่อลงมา แล้วการย่อลงมาของของสอง
ครับ
week อ่ะ มันรันไปโดน stop ของ daily เราจึงจำเป็นต้องออกก่อน
อืม
เพราะเราเข้าไปใน time frame daily แต่ถ้าใครบอกว่า เฮ้ย ดู weekly มันยังไม่เปลี่ยนนี่ ซึ่งก็ก็ถูกยังไม่เปลี่ยน ยังไม่ออกก็ได้แล้วแต่
เราเข้าคนละทางเฟรมกันเออ
ส่วน ส่วนบางคนอาจจะเข้า daily ก็ได้ แต่ยังไม่ออกนึกภาพไหมฮะอ่ะซึ่งอยากฝืนฝืนได้ไหมฝืนได้นะครับ
เออ นึกออกครับพี่
แล้วแต่แล้วแต่เลย
อืม
ส่วนคนที่ยังไม่มีของนะฮะแนะนำคือใจนะเราอยากให้มันชัวร์ๆหน่อยก็คือเบรกเหนือยี่สิบห้าค่อย follow
ครับ
อ่า
อืม
ครับ
ได้ครับเออ ไอ วี แอล ไปแล้ว เอส ซี บี ครับพี่
เอส ซี บี
อืม
เอส ซี บ
อืมี
Monthly ยังอยู่โซนล่างไม่ได้น่ากลัวอะไร เป็นโซนซื้อได้อะเป็นโซนซื้อได้
ครับ
นะฮะสำหรับ เอส ซี บี เห็นไหมฮะอยู่โซนล่าง ไม่ได้น่ากลัวอะไร
อืมครับ
แล้วก็ใน time frame weekly ก็ต้องบอกว่ายังดูดีอยู่
ครับ
นะฮะมันอารมณ์เหมือน ไอ วี แอล ที่เราคุยเมื่อกี้เนี่ย time frame weekly อะที่แบบเฮ้ยภาพมันยังขึ้นอยู่นะ เพียงแต่ว่าไอ้ชุดย่อ
ครับ
throwback กลับมาของ weekly เนี่ยมันค่อนข้างลึก แล้วมันปิดลบสาม week ติด อ่า
นั่นสิ
อ่ามันมันก็เลยทำให้เอ้ยกลัวดูแล้วน่ากลัว แต่ถ้าเราดู weekly อ่ะมันก็ไม่ค่อยน่ากลัวหรอก มันอยู่ที่ที่ที่เราอ่ะดูดูตรงไหน
ครับ
แล้วต้นทุนเราอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ
ครับ
ซึ่งนะครับสำหรับคนที่มีของอยู่นะฮะ แล้วก็เอ่อขายไม่ทันตั้งแต่หลุด ร้อยสิบเอ็ดบาทห้าสิบ ซึ่งเป็นจุด stop นะฮะ ก็ยังฝืนถือได้นะ
อืม
ยังฝืนถือได้เพราะ weekly ยังดีอยู่ ส่วนใครที่ไม่มีของแล้วบอกว่า
ครับ
เฮ้ย ฉันอยากเก็บได้ไหมโซนเนี้ย ก็ต้องบอกว่ายังได้ เพราะถ้าย้อนไปดู
ครับ
time frame monthly โอ้โห ต้องบอกว่ายังอยู่โซนล่างนะฮะ แล้วก็เฮ้ย weekly อ่ะมันยังโอเคอยู่ครับผม
อืม ครับ
ครับ
อืมเอ่อสเต็กครับพี่
สเต็ก สเต็ก อืม ยังไม่ซื้อรอก่อน
โอ้
นะฮะ ใช้คำว่าจับตาดู monthly โซนล่างก็จริง weekly โซนล่างก็จริง แต่ว่า daily เนี่ยมันยังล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 ง
อืม
มันมันมันยังไม่หยุด อยากเห็นการหยุดการลงของรอบนี้ก่อน ครับ
ครับอ่ะตัวสุดท้ายครับมาสเตอร์ครับพี่
มาสเตอร์ มาสเตอร์ ถ้าไม่มีของก็ยังไม่ซื้อนะครับ ไม่มีของยังไม่ซื้อ แต่ถ้าใครติดอยู่แล้วอยากจะฝืนถือก็ มันก็ได้ เพราะมันยังอยู่โซนล่างอยู่ weekly นะฮะ แล้วก็ณตอนนี้อ่ะมันเหมือนมาเผชิญโซนแนวรับแถวๆสี่สิบสี่นะฮะ มันอาจจะวกกลับก็ได้เหมือนกัน แต่สำหรับคนที่ไม่มีของรอยืนเหนือ สี่สิบเจ็ด แล้วค่อย follow ครับ
ครับได้ครับพี่จุยส์ขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับ ยินดีครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณพี่จุยส์ด้วยนะครับสำหรับพี่ๆที่ถาม